บ่เห็นบ่แม่นว่าบ่มี บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากาย คายอ้อครับ เข้ากับเรื่องมื้อนี้ที่บ่าวตุ๊สินำมาบอกเลยพี่น้องนะครับก่อนอื่นขอสวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทั้งทั่วไทยและทั่วโลกครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาบอกถึงเรื่องคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นเรื่องบังเอิญ หรือคิดไปเองหรือว่า หรือเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ครับพี่น้องก็สิโยงไปถึงเรื่องที่เกิดกับบ่าวตู่ครับสิเอามายืนยันให้พี่น้องเบิ่งนะครับในคลิปนี้ ว่าเป็นหยังบ่าวตู่ถึงได้บอกว่าอีหลาเป็นคนพิเศษ พิเศษนะครับ เป็นคนบ่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวก็เรียบเรียงเรื่องราวไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วก็สิมีคำถามพ่วงท้ายพี่น้องสองอย่างครับนะครับ ให้พี่น้องได้ตอบคอมเมนต์บ่าวตู่มานำแน่บ่าวตู่ก็สงสัยคือกันพี่น้อง ว่ามันเกิดหยังขึ้นนะครับเว้าเรื่องแรกก่อนครับพี่น้องเว้าถึงว่าคาถาอุ๋งอิ๋งนี่เริ่มมาจากไสครับ อันนี้บ่าวตู่ขอออกตัวกันนะครับพี่น้อง คือเอาตามที่บ่าวตู่ฮู้ฮู้นะครับเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ พี่น้องก็อ่าตอบคอมเมนต์หรือว่าแยกมาได้ครับพี่น้องนะครับเอามาบอกสู่กันฟังเนาะครับก็คือแต่ก่อนนี่ครับบ่าวตู่ก็บอกง่ายคือการคือการงานนะครับก็เฮ็ดให้ได้ห่างห่างห่างไปบ้างครับแล้วก็แต่เบิ่งอยู่เรื่อยๆพี่น้อง ก็เลยบ่ปะติดปะต่อได้ปานใดคือเห็นอีกเทื่อหนึ่งก็คือพอการใช้นะครับเพิ่นบอกถึงคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับ คนในวงนี่ก็พอการใช้ก็บอกถ้าอยากให้สำเร็จหรือว่าอีหยังนี่แหละครับประมาณนี้ให้ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็เป็นกระแสในวงเพิ่นนะครับ ในคลิปเนาะครับท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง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 นะครับนะพี่น้องแล้วก็บ่าวตู่ก็ไปเห็น เห็นอ่าตอนที่พอการใช้หรือว่าคนในวงน่ะเพิ่นเล่นเรื่องเนี้ยพี่น้องก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ก็ได้ครับบ่าวตู่ก็เอามาเล่นบ้างตอนนั้นเอามาเล่นในแอปฟ้าครับแล้วก็ไปแอปต่อต่อพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นภาพให้เบิ่งแต่บ่ได้เคยเห็นคลิปนี้ครับ อันนี้เป็นบ่าวตู่เองครับใส่เสื้อดำนี่มีเสียงฟ้าฮ้องนำพร้อมนะครับบ่าวตู่เอามาขึ้นต้นที่เป็นคนแรกๆเลยซ้ำไปนะครับบ่าวตู่ที่ใส่คำว่าโอมนะครับ โอมอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนะครับนะบ่แน่ใจว่าเป็นคนแรกบ่นะครับ แต่ว่าก็เป็นคนแรกๆนะครับ ที่ที่มีคำว่าโอมนะครับ พี่น้องนั่นแหละพี่น้องบ้านนี้ก็มันก็มีความเชื่อ เอฟ ซี ก็เชื่อตามครับ เอฟ ซี ก็เชื่อตามมาครับไปท่องไปหยังกันนะแล้วก็ได้สำเร็จ ผู้นั้นท่องอะผู้นี้ก็สำเร็จผู้นั้นท่องก็สำเร็จอย่างนี้นะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องแบบ แม่นอีหลีบ่นี่นะครับ ก็เลยเฮ็ดตามๆกันพี่น้องบัดนี้ เออ แล้วผู้ผู้ใดก็ได้เนาะครับ ผู้บ่ได้ก็ ก็บ่ได้แต่ว่า คนใดมันก็หลายครับบัดนี้เออ ก็ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการฟังนะครับพี่น้อง นะครับ ก็คือ คิดเอาพี่น้อง การที่เฮาสิเชื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย คนมันต้องสำเร็จหลายๆคน แม่นบ่พี่น้องว่า เขาถึงได้เชื่อและเขาถึงได้เฮ็ดตามพี่น้อง ก็คือพระนี่ครับ พระอ่าพระพระที่ห้อยคอนี่ครับ มันต้องมีคนที่ว่าแคล้วคลาดเพราะพระองค์นี้หลายๆคนนะครับ คนเขาถึงได้เชื่อ พระองค์นั้นถึงได้มีราคาแพง แม่นบ่ครับ การที่คนเฮ็ดหยังสำเร็จ หลายๆครั้งหลายๆคน เฮ็ดแล้วได้เฮ็ดแล้วดี คนเขาถึงเชื่อ พี่น้อง นั่นล่ะมันคือความเชื่อไงครับ แล้วก็มันบ่แม่นเรื่องหยังที่ผิดพี่น้อง แล้วถ้าสิถามว่า อ่าเป็นหยังเอ้า ข่อยเฮ็ดข่อยก็ท่องข่อยคือบ่ได้ เจ้าท่องเจ้าคือได้ผู้นั้นท่องคือได้ผู้นี้ท่องคือบ่ได้นะครับ ฟังบ่าวตุ๊หม้องนี้ครับ อันนี้พี่น้องกับพิจารณาเอานะครับ ว่าบ่าวตุ๊สิบ่ถืกบ่พี่น้อง ก็คือเวลาคล้ายๆเอาเนาะเปรียบเปรียบเอาเนาะพี่น้องก็คือเฮาไปซื้อบ้านเนี่ย เฮายื่นหลักฐานไปนี่พี่น้อง ยื่นหลักฐานไปไอ้เซลล์ขายก็บอกว่า ดันทุกเคสดันทุกเคสนะครับ ซื้อรถคือกันพี่น้อง ดันทุกเคสนี่ครับดันอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เบื้องหลังเฮาถ้าเฮาติดแบล็คลิสต์ เครดิตบ่ดีจังซี่ครับ ดันจังไดก็ดันบ่ดันบ่ได้พี่น้องมันก็ไปสุดคือเก่าพี่น้อง สรุปแล้วฮู้บ่ มองได <laughs> แต่เป็นรถยนต์นะครับ เซลล์ก็สิบอกว่าให้ดาวให้ดาวแบบว่า ได้หลาย จังซี่นะครับก็คือ แบบดาวแบบธรรมดาคือคนทั่วไปบ่ได้นะครับ ก็สิประมาณนี้ มันก็คือ เรื่องอีหลาเนี่ยนะพี่น้อง เป็นเพราะหยังคนที่บ่ได้ คนที่บ่ประสบผลสำเร็จผลสำเร็จนะครับ เป็นเพราะหยังครับ มันก็เป็นนำบุญเก่านำพี่น้อง เราต้องคิดถึงบุญเก่านะครับ บุญเก่าเฮาบ่พอครับ ที่ท่องคาถาอีหยังก็ดันบ่ขึ้นครับดันบ่ไปพี่น้อง นี่ล่ะที่บ่าวตู่อยากอยากเว้านะครับ อยากเว้าให้ว่า ไอ้มันต้องมีคนคิดแน่นอนบ่าวตู่ว่านะครับ เอาไอ้ผู้นี้ได้ผู้นี้คือบ่ได้ต้องมีคนแย่งครับพี่น้อง นี่ล่ะมื้อนี้บ่าวตู่สิมาเว้าถึงหม่องนี้ครับ ว่าเป็นหยังคนที่บ่ได้คือจังบ่ได้นะครับ <laughs> แล้วคนที่ได้คือจังได้นะครับ สรุปเลยคือ เป็นบุญเก่านะครับนะครับ บุญเก่าเฮาถึงนะครับ แรงคาถา มันยังดันไปดันให้ได้นะครับยังประสบผลสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นความคิดของบ่าวตู่นะครับ แล้วมันก็โยง มาถึงว่าเป็นอย่างคาถาถึงได้ศักดิ์สิทธิ์ถึงได้เกิดเรื่องมหัศจรรย์เอ้าใส่คำนี้ดีกว่าพี่น้อง ถึงได้เกิดเรื่องมหัศจรรย์กับหลายหลายคนนะครับ พี่น้องบอกจังสิดีกว่าเนาะมื้อนี้บ่าวตู่เสียหลักฐาน ว่าเป็นอย่างอีหลาคือเป็นคนบ่ธรรมดา เป็นคนที่พิเศษครับมื้อนี้บ่าวตู่มีหลักฐานมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็คือบ่าวตู่สิขอเกริ่นจังซี่ก่อนนะครับพี่น้องฟังดีๆเลยครับ คือบ่าวตู่นี่มีความตั้งใจสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหลากับแม่นะครับบ่าวตู่บ่อยากเว้าว่าผู้ใดใส่คำว่าแม่ละกันนะพี่น้องเนาะพี่น้องก็น่าสิเข้าใจนะครับบ่าวตู่เคยเห็นเรื่องเล่าเสียเรื่องเล่าแบบอีหลากับแม่นี่ครับว่าเชื่อมโยงอีหยังกันนะครับ เคยสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหลากับแม่นี่ครับ แต่คลิปบ่าวตู่ก็มีปัญหาพี่น้อง ตัดต่อมีปัญหา ตอนนั้นบ่าวตู่คิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญครับ มันเป็นเรื่องบังเอิญระบบโทรศัพท์หรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตอาจจะขัดข้อง แต่บ่าวตู่ก็ลืมไปแล้วล่ะครับ ลืมไปดังโดนแล้วครับบาดนี้พอมาครั้งนี้บ่าวตู่สิเฮ็ดเรื่องเล่าเกี่ยวกับว่าเป็นหยังพี่น้องถึงมีความเชื่อจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่ว่าอีหลาอ่ามีความเกี่ยวพันกับเลขเลขที่ให้โชคนี่ครับเกี่ยวเกี่ยวพันกับอีหลาจังไดนะครับจุดเริ่มต้นมันมาจากไสพี่น้องฮู้ได้จังไดว่าอีหลาบอกง่ายๆให้เลขแม่นเออเลขอย่างที่เกี่ยวกับอีหลามันมันเฮงมันเฮงมันเอาไปเสี่ยงดวงไปเสี่ยงโชคแล้วมันดีนะพี่น้องเออประมาณนั้นนะครับบางตัวก็เรียบเรียงบ่ถือเนาะครับแต่เอาประมาณนี้ละกันครับ มาครั้งนี้นะครับ นี่แหละ พอบ่าวตุ๊ ได้ได้ตัดต่อตัดต่อคลิปว่าง่ายคือไปเอาคลิป จากช่องใหญ่นะครับ ช่องใหญ่เอามาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ แล้วก็ร่วมไปร่วมไปคลิปเดียวกันพี่น้อง ล่ะคิดว่าสิไปไปถ้อยออกทีละน้อยทีละสามทีละประมาณสิบวิสิบวิอย่างเงี้ยนะครับเอามาประกอบการบอกในคลิป ในคลิปนี้ครับคลิปที่ว่าสิเฮ็ดนี่ครับ สิไปถ้อยออก เป็นสั้นๆสั้นๆนะครับ พอกำลังตัดไปตัดไปพี่น้อง พอตัดมาได้คลิปหนึ่งแล้วสีก็กลับไปดึงไปเอาเอาคลิปนั้นนะครับมาตัดมาอีกมาตัดมาอีกขึ้นจังซี่เลยพี่น้องนี่เนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อ เนี่ยครับขึ้นจังซี่เลยนะครับ ขึ้นจอดำแบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นแล้วก็ขึ้นตัวหนังสือแบบนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิอ่านพี่น้องฟังนะครับ มีผู้ลบหรือย้ายวิดีโอ หรือรูปภาพในอุปกรณ์ของคุณ สามารถกู้คืนได้ในอัลบั้ม เนี่ยพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็แลนอยู่เด้ ไฟล์ภาพน่ะแลนอยู่ข้างล่างพี่น้องเห็นไหมครับ ไฟล์ภาพสิแลนอยู่ข้างล่างนะครับ ภาพกับบ่มีพี่น้อง เออ พี่น้องว่ามันเกิดหยังขึ้นครับ รับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกอะ คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญครับ หรือว่าอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์เกี่ยวกับเน็ตเกี่ยวกับหยังนี่ครับ มารอบนี้ขึ้นจอดำแล้วมีตัวหนังสือฟ้องแบบนี้นะครับหมายความว่าอย่างไรครับพี่น้อง บ่าวตุ๊สิเฮ็ดคลิปเว้าเกี่ยวกับอีหลากับแม่นี่ครับสองรอบแล้วครับเว้าบ่ได้ แล้วเป็นหยังคนอื่นคือเฮ็ดคลิปแบบนี้คือเฮ็ดได้คือเว้าได้ บ่าวตุ๊ก็บ่เข้าใจคือกันครับ พี่น้องให้คำตอบมาแน่ครับคอมเมนต์มาบอกแน่ครับ นี่ล่ะ บ่ฮู้ว่า เกิดอิหยังขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องเล่า มหัศจรรย์เรื่องเล่า ที่ว่าอีหลาบ่ธรรมดาเนี่ยก็ ก็เกิด ก่อนหน้านี้ในคลิปของบ่าวตุ๊เองนะครับ พี่น้องไล่ เข้าช่องบ่าวตุ๊แล้วก็ นำไล่คลิปไปเบิ่งครับคลิปปาฏิหาริย์อุ๋งอิ๋งนะครับ พี่น้องเข้าช่องบ่าวตุ๊แล้วก็ เลื่อนไปเบิ่งในคลิปที่ ที่ยอดวิวประมาณหมื่นกว่านะครับนะครับพี่น้องไปเบิ่งไปฟังเบิ่งครับ ปาฏิหาริย์เกิดอีหยังกับบ่าวตุ๊นะครับ เกิดครั้งนั้นก็เกิดเกิดขึ้นแล้วเทื่อนึงนะครับ อันนี้มาเกิดอีกแล้วพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าบ่าวตุ๊นี่เกี่ยวกับเกี่ยวอีหยังกับอีหล่าเกี่ยวอีหยังกับแม่บ่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็เลยอยากถามพี่น้องว่า มันเกิดหยังขึ้นกับบ่าวตุ๊นะครับ ซอยคอมเมนต์มาบอกหนะครับ ว่าเป็นหยังหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยพี่น้อง เป็นหยังบ่าวตุ๊เฮ็ดคลิปแบบคือคนอื่นเขาเฮ็ดบ่ได้ครับ คลิปคนอื่นนี่เว้าแบบโป่งๆเลยว่าเป็นไผเป็นไผนะครับ อ่ากับอีหลาสองอันนี้พี่น้องเป็นคือคือกันบ่ครับ เวลาเบิ่งคลิปเบิ่งคลิปเนี่ยคลิปทั่วไปนะครับ ปกติบ่าวตุ๊สิเบิ่งคลิปนั้นคลิปนี้เนาะคลิปกีฬามักเบิ่งไปเรื่อยๆครับบาดนี้พอคลิปนี้จบคลิปนี้จบเฮาเผลอมาครับ คลิปอีหลาที่มาสมัครหลังฮ้านนะครับ ที่มาหาบอสอยู่หลังฮ้านสิมานะครับ มาดู เดี๋ยววนมาเลยเดี๋ยววนมาเลยพี่น้องเออเป็นคือกันบ่ครับ คลิปอยู่หลังฮ้านน่ะคลิปที่อีหลามาหลังฮ้านน่ะพอฟังคลิปนั้นคลิปนี้ไปปุ๊บเอ้าวนมาอีกแล้วคิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นนั่นไหมที่เพิ่นนั่นร้องสดนั่นไหมเออ มาปุ๊บเอาไม่แล้วบ่เนี่ยประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกพี่น้องว่าจังใดนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นเป็นจังใดนะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าบ่าวตุ๊ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดหรือว่าบ่บ่ถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับโดยความจริงใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับเอ็นดูช่องบ่าวตุ๊นำเด้อครับเด้อนะครับ ฝากช่องบ่าวตุ๊ JO2 Official ให้พี่น้องเบิ่งแยงนำเลยครับพอได้มีช่องทางสื่อสารกับพี่กับน้องนะครับ กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลานเนาะครับเนาะพอได้หาคอนเทนต์ดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไว้แค่นี้ก่อนครับ ครับผมสวัสดีครับ